สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ครับผม หรือว่าวันสงกรานต์นะครับผมสำหรับมื้อนี้จะเป็นวันปีใหม่ไทย หรือว่าวันสงกรานต์นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมสิเอานะครับเรื่องราวความฝันนะครับของเจไลเพิ่นฝันนะครับ เห็นเด็กน้อยผู้หญิงป๋าเปื่อยมาบอกเลขสามตัวนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับของเจไลอุบลนะครับ เพิ่นก็ได้สามตัวตรงนะครับกับทะเบียนรถ เพราะว่าเพิ่นฝันนั่นนะครับว่ารถเจ้าของนั่นไหลนะครับ ไปส้นกกเสานะครับ ผมมุนเบิดเลยเพิ่นว่าสำหรับทะเบียนรถเจไลนะครับก็คือ สองหกแปดเจ็ด นะครับผมก็ได้เข้าสามตัวตรงนะครับ แตกสามตัวเลยสำหรับงวดที่ผ่านมากับทะเบียนรถนะครับเนาะก็คือ หกแปดเจ็ด นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับสร้างนุได้มีโอกาสนะครับเราได้โทรนะครับถือว่าไปเล่นสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นนะครับบ่ได้ไปตามต่อหรือว่าบ่ได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของนะครับเจไลอุบลนะครับเนาะก็น่าเสียดายนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมก็เลยได้สอบถามนะครับโทรไปถามหรือว่าโทรไปเล่นนะครับว่าอ่าเจไลอุบลนะครับเนาะเจไลนะครับเพิ่นสิมากลับมาบ้านบ่นะครับผมเพิ่นก็ว่าสิมาอยู่นะครับผมก็เลยสอบถามนะครับงวดนี้ฝันละบ่นะครับผมเพิ่นบอกว่านะครับฝันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวความฝันนะครับที่ว่าของเจไลนะเพิ่นฝันมื้อไหนนะครับเพิ่นฝันวันที่ สิบสองนะครับผม สิบสอง เมษายนนะครับผมก็เลยนะครับสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับหรือว่างวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับนะครับความฝันของเจไลอุบลนะครับเจไลนั่นเพิ่นฝันว่านะครับเพิ่นฝันนั่นนะครับเพิ่นนั่นนะครับผมเพิ่นว่านั่นเพิ่นกะนั่งเล่นอยู่บ้านนะครับผมนั่งเล่นอยู่บ้านนี่ละนั่งเล่นคุยกันนะครับกับหมู่พวกนี่ละนะครับผมคุยกันเล่นเรื่องนั่นเรื่องนี้ไปอยู่ซื่อๆนะครับ เพิ่นว่ามีเด็กน้อยผู้หญิงนะครับย่างมาเสื้อผ้าบ่ใส่คือสิประมาณคันบ่อนุบาลก็คือสิประมาณปหนึ่งปสองนี่ล่ะเพราะมันมันโตบ่ใหญ่ย่างมานะครับย่างมาแล้วเพิ่นก็แนมเบิ่งเพราะว่าเพิ่นนั่นผู้หญิงผู้นี้นั่นเพิ่นบ่ฮู้จัก เป็นเด็กน้อยผู้หญิงนะครับย่างมาเสื้อผ้าก็บ่ใส่ย่างมาย่างมาล่ะเพิ่นว่ามาบอกเลขเลยนะครับย่างมานั่นย่างมามาบอกเลขเพิ่นว่าเพิ่นว่าเลขมันออกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ศูนย์หกสี่เด็กน้อยมันย่างมาบอกมันบอกว่าเลขออกแล้วศูนย์หกสี่พอมันเว้าไปนะครับเลขแล้วบาดนี้ เจไล่เพิ่นก็เลยว่า มันสิออกได้จังไดมันทันได้ฮอดมือมันอยู่ มันก็เลยว่าออกแล้ว มันว่า มันก็ว่ามันก็ยืนยันคำเก่ามันว่าออกแล้วมันว่า มันก็เว้าคำเก่านะครับ กับตัวเลขก็คือศูนย์หกสี่มันก็เว้าย้ำอีก บาดนี้นะครับผม พอมันเว้าแล้วว่าเลขออกแล้ว ออกแล้วมันว่าทั้งเจไล่นั่นเพิ่นก็ว่า มันสิออกได้จังไดมันทันได้ฮอดมือ มันก็เลยขอเงินบาดนี้ ขอเงินแหน่สามร้อยเจไล่ก็เลยว่าห้วยให้ถือเลขก่อนแหมสิให้ดอก มันก็ว่าถือแล้วมันว่าถือแล้ว มันว่าจั่งซี้บาดนี้ เพิ่นก็เลยถามนะครับ เจไล่ก็เลยว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังล่ะเงินนั่นสิเอาไปซื้อน้ำแดง มันว่าแนวนี้เด็กน้อยผู้หญิงผู้นั้นพอเว้าแล้วมันว่าสิเอาไปซื้อน้ำแดงเพิ่นก็เลยจกนะครับ เงินนั่นแบงค์ร้อยให้ไปสามใบ ให้เด็กน้อยมันไปสามใบพอมันไปแล้วมันก็แล่นไปเลยนะครับ ดีใจมันดีใจมันคือสิดีใจแล่นไปเลย บาดนี้เพิ่นกับหมู่เพิ่นกับพวกผู้เฒ่าที่ว่านั่งคุยกันนั่นอยู่หน้าบ้านนั่นเพราะว่าหน้าบ้านเพิ่นว่าที่เพิ่นอยู่น่ะมันมันมีเตียงนะครับ มีเตียงใต้ต้นไม้ไว้ถ้านั่งคุยกันไว้ถ้านั่งเล่นกันกันเลยมานั่งคุยกัน หัวนะครับเนาะว่าเด็กน้อยมันมาได้ไสมันมาตั๋วบ่เพิ่นว่าจังซี่ มันมา มันบอกว่าเลขออกแล้ว มันก็ว่า ขอเงินนำสามร้อยพอขอเงินสามร้อยเพิ่นก็ว่าให้ถือก่อนเพิ่นว่าให้ถือก่อนจังสิให้เพิ่นว่ามันมันก็บอกว่าถือแล้วถือแล้ว เพิ่นก็เลยให้เงินมันไปเพิ่นก็เว้าคุยกันห้วยเพิ่นเพิ่นก็คุยกันว่ามันสิออกได้จังใดนะครับ มันสิออกได้จังใดมันสิท่านได้ฮอดมือสิออกอยู่นะครับ ผมบาดนี้ เพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะเรื่องราวความฝันในรอบนี้ เพิ่นฝันแนวนี้นะครับเราสิเอามาฝากนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาถือว่าเจ๊ไรอุบลนะครับ เพิ่นก็ถือว่านะครับ ฝันแม่นนะครับ เพราะว่าหยังเพิ่นฝันว่ารถเพิ่นถอยไปส้นนะครับก็ออกทะเบียนรถสามตัวตรงเลยนะครับ ผมก็คือหกแปดเจ็ดนะครับเนอแบบบ่ต้องกลับกันเลยนะครับ ผมเพิ่นก็ว่ากับพ่อสิได้ที่งวดที่ผ่านมานี่ล่ะพ่อสิได้กลับมาบ้านกลับมาซองเพิ่นว่าสิได้กลับมาเล่นอ่าสงกรานต์อยู่บ้านหาพ่อหาแม่นะครับ ผมสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ว่าฝันนะครับฝันดี เพราะว่าฝันเห็นเด็กน้อยเพิ่นว่าป๋าเปื่อย เพิ่นก็เลยนะครับก็สร้างนูก็เลยว่าสิแปลฝากท่านผู้ชมบ่หรือว่าสิตีเป็นเพิ่มเติมบ่เพิ่นว่าโอ้ถ้าฝันจังซี่บ่ต้องตีดอกเพิ่นว่าเอาตรงๆนั่นล่ะกับเด็กน้อยมันบอกนั่นล่ะ ก็นะครับก็คือเพิ่นให้เงินสามร้อยก็คือสามศูนย์ศูนย์นะครับเนาะถือว่าสามตัวนั้นสองหางนะครับเนาะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดเล่นหรือว่ากลับด้วยนะครับเนาะสำหรับสามตัว สองชุดหรือว่าสองหางนะครับผมเอามาฝากในวันนี้นะครับถือว่า วันสงกรานต์นะครับเนาะแต่สำหรับเรื่องราวความฝันนี่ของเจไลอุบล ได้ฝันไว้ก็คือวันที่สิบสองเมษายนนะครับผมสร้างนุกำลังอ่ะได้มีโอกาสนะครับผมได้ไปโทรสอบถามหรือว่าไปโทรเด่นโทรถามนะครับเนาะปกติกะ โทรเด่นโทรถามนะครับเรื่องราวความฝันกันอยู่ตลอดนะครับเนาะเพราะว่าบางครั้งนะครับกะหลายคนหลายท่านสร้างนุไปตามต่อให้นะครับอาจจะหลงลืมคนนี้หรือว่าอาจจะมีคนใหม่มาเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเนาะเป็นวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับหลายคนหลายท่านก็ตื่นแต่เช้านะครับเนาะเพื่อว่าไปทำบุญนะครับเนาะไปทำบุญตักบาตรนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับผมวันสงกรานต์ นะครับหรือว่าวันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยของเฮานะครับผมในมื้อนี้นะครับเราก็ขอนะครับผมสังนุก็ถือว่าสวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะก็ขอนะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับร่ำรวยกันสุขสุขคนถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับเนาะจะได้มีเงินมีทองนะครับใส่หรือว่าร่ำรวยโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะที่ว่าวันสงกรานต์วันแรกนะครับหลายหม่องหลายบอนเพิ่นก็ได้เล่นกันตั้งแต่หลายมื้อที่ผ่านมานะครับบางคนก็เล่นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสองก็มีนะครับก็ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล่นกันนะครับด้วยความระมัดระวังนะครับมีน้ำใจต่อกันนะครับผมเพราะว่าประเพณีนะครับของ ชาวไทยนะครับก็คือวันสงกรานต์นี่ก็คือนะครับ เป็นมื้อที่ว่าสนุกนะครับเนาะก็เล่นน้ำกันนะครับรดน้ำปาแป้งกันนะครับหลายคนหลายท่านก็เดินทางกลับมาบ้านเพื่อว่าจะมาสรงน้ำหรือว่าขอพรนะครับเนาะพ่อแม่นะครับผม มาขอพรขอโชคขอลาภนะครับเพื่อว่ามีกำลังใจได้ไปเดินทางนะครับหรือว่าไปสู้งานกันต่อนะครับผมสำหรับ วันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะเล่นน้ำสงกรานต์รถอ่าอย่าง สนุกกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้ช่างนุพารวยลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ